วุ้นเส้นนิกควงคู่เปิดใจก่อนฉลองวิวาห์ชมภรรยาดูแลดีหวานพร้อมอยู่เคียงข้างกันไปตลอด ควงคู่กันมาเปิดใจสุดหวานสำหรับบ่าวสาวป้ายแดงวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์และนิกธนภูมิกุลหลังจากที่จัดงานแต่งงานที่ฝรั่งเศสไปแล้ว วันนี้วันที่ เจ็ด ธันวาคม ก็ถือฤกษ์จัดพิธีฉลองมงคลสมรสที่โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพมหานคร โดยก่อนงานดังกล่าวทั้งคู่ก็ได้จูงมือกันมาเปิดใจถึงความรู้สึกกับสื่อมวลชนที่ไปร่วมแสดงความยินดีว่า วุ้นเส้น จริงๆเราแต่งงานที่ฝรั่งเศสไปแล้วแต่ที่นี่ก็คือแขกเยอะขึ้นการทำงานทุกอย่างมันเยอะขึ้นมันก็มีความตื่นเต้นมากแต่ว่าก็อาจจะน้อยกว่าครั้งแรกนิดนึง นิก ตื่นเต้นไม่เคยเห็นไม้เยอะขนาดนี้มาก่อน วุ้นเส้น วันนี้ทีมงานให้ planner จัดให้เป็น feel คนเดาไม่ถูกว่าว่าวุ้นจะจัดอะไร อยากให้ต่างคนคิดไม่ถึงทีมอาร์ตนูโว อาร์ตนูโว ดอกไม้ไม่เยอะมากแต่เป็นภาพต่างๆเน้นศิลปะนิกก็ชอบบอกสวยเขาก็ตามใจวุ้นทุกอย่าง ไม่ใช่งานนี้งานเดียวแต่เขาตามใจคือเราก็ถามเขาอยากจะให้เป็นยังไงแต่เขาก็รู้สึกว่าไว้ใจเราเขาก็จะเป็นให้คำแนะนำเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ถนัดเรื่องดอกไม้แต่เขาไปถนัด after party พวกแอลกอฮอล์มากกว่า ในงานดอกไม้หรือวุ้นสวยกว่ากัน นิก วุ้นครับ วุ้นเส้น ก็ชินแล้วนิกเขาผอมลงค่ะจากแรกๆก่อนหน้านี้เขาน้ำหนักเยอะกว่านี้แต่ว่าหลังๆพอมีงานแต่งเริ่มออกทีวีมากขึ้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอ้วนมากเลยในทีวีเขาก็เลยดูแลตัวเอง นิก ผมก็กินดีๆวุ้นน่ะเขากินดีอยู่แล้วเขาก็สอนวิธีการกินของหวานอ้วนก็ไม่กินเขาก็จะเตือนผมภรรยาดูแลดีมากครับวุ้นดูแลอาหารการกินให้รูทีนให้ทุกอย่างดีขึ้นดูแลทุกอย่างครับดูแลจิตใจด้วย วุ้นเส้น ดูแลจิตใจสำคัญสุดคือภายนอกอาจดูแลตัวเองกันได้แต่เวลาที่เราเจอเรื่องทุกข์ข้างนอกกลับบ้านมาเจอหน้าคนของเรา มันก็จะทำให้เรารู้สึกอันนี้คือบ้านที่อบอุ่นของเราอันนี้คือคนที่จะเยียวยาจิตใจของเรามันไม่ต้องใช้เงินทองสิ่งของอะไรแต่มันอยู่กับคนที่คนคนหนึ่งที่เขารู้จักเราดีแล้วรู้ว่าเราต้องการอะไรก็พอ งานวันนี้แขกเยอะไหม วุ้นเส้น รวมกันก็ไม่น่าจะเกิน หนึ่งพัน คนมีโยนช่อดอกไม้คืองานนี้สาวโสดเยอะมากพยายามจะล็อกเป้าเพราะมีคนบอกให้โยนดอกไม้ให้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนแล้วก็คงจะเป็นรุ่นน้องที่โสดเยอะ ชุดเจ้าสาวกี่ชุด วุ้นเส้น สี่ชุดค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือชุดแถลงข่าวชุดนี้ตั้งใจไปเอาจากฮ่องกงคือวุ้นบอกนิกว่าไม่ได้อยากจะซื้อแพงแต่ขอให้สวย คือเรามีเพื่อนที่เป็นดีไซเนอร์เยอะ บางคนก็ตัดให้เราบางคนก็ให้เป็นของขวัญเราก็จะได้ประหยัดงบตรงนี้นิดนึง เพราะว่าเราใส่ชุดแค่วันเดียว ของชำร่วยวันนี้ วุ้นเส้น ก็คือจริงๆวุ้นเป็นเทียนชอบความหอมทำเทียนหอมไว้เป็นกลิ่นที่วุ้นกับนิกคิดกันเอง อีกอันนึงเป็นของเซว่าเราทำเซว่าที่ไหมบางคนเป็นแขกในงานอาจจะไม่เคยลองใช้ ก็เลยอยากจะให้เขารู้ว่าเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เราทำเอง แล้วก็บลัชออนที่ทำขึ้นมาเฉพาะงานนี้ไม่มีขาย คิดว่าจะมีร้องไห้อีกไหม วุ้นเส้น คือหลังจากนี้ไม่มีแล้ว วันนี้เน้นปาร์ตี้เน้นเจอเพื่อน คือจริงๆอ่ะงานตอนจัดที่ฝรั่งเศสมันอบอุ่น คนไม่เยอะมากและคำสัญญามันก็เงียบวันนี้ที่เมืองไทยคนเยอะมันก็อาจจะซึ้งไม่ออก คำสัญญาเท่าที่เราคิดไว้คือสัญญาว่าสิ่งสำคัญที่สุดในครอบครัวก็คือการอยู่เคียงข้างกัน support กันทุกเรื่องเขาต้องการอะไรก็คืออยากจะ support เรื่องความสุขเขา อยากไปไหนทำอะไรเราจะสนับสนุนให้เขามีความสุข และถ้าเกิดเขามีเรื่องอะไรที่เหนื่อยในชีวิต หรืออ่อนแอหรือเรื่องเครียดเราก็จะเป็นส่วนที่ support เติมเต็มให้เขามีพลังงานอีกครั้ง ก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุด จะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไป มองหน้ากัน แล้วจะเป็นคนที่ดีสำหรับคุณ เราอยากให้เป็นความสุขของกันและกันแบบนี้ตลอดไป เพราะมันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความรู้สึกของเราสองคนแล้ว นิก อย่างที่วุ้นเคยบอกว่าความสุขมันไม่ได้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก ความสุขของก็คือการดูแลกันตั้งแต่เช้าจนเย็น ผมอยากทำกาแฟให้เขาตอนเช้าอยากให้เขาซบตอนกลางคืนก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในทุกๆวันก็สัญญาว่าจะทำแบบนี้ทุกวัน อะไรทำให้ไม่เปลี่ยนใจจากเจ้าสาวคนนี้ นิก จากวันแรกที่คบกันมาถึงวันนี้ช่วงแรกที่เจอกันเขจะถามเสมอว่า you โอเคไหม you โอเคไหมเขาจะเป็นอย่างนั้นเสมอมีความห่วงใยทุกวันนี้ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ แล้วก็สวยเหมือนเดิม วุ้นเส้น วุ้นรู้สึกว่าอยากให้คนที่อยู่กับวุ้นมีความสุข อยู่ด้วยแล้วถ้าหน้าเขาไม่ยิ้ม ก็จะถามว่าเขาโอเคไหมก็เลยถามตลอดเวลาไปข้างนอกก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆมากมาย หรือเวลาที่เราไปงานก็จะถามว่าเออเธอเมาไหม เป็นยังไงก็เป็นห่วงอยากดูแลคนนี้เขาเป็นคนเรียบร้อยไม่ค่อยพูดเราพูดเก่งกว่ากับเขาจริงๆเราก็ค่อยๆบอกเขาคือชีวิตเราไม่ได้ง่ายเวลาที่เราอยู่ด้วยกันสองคนที่บ้านน่ะ เราก็จะง่ายมากๆ ชิลๆไม่แต่งหน้า สบายมากๆ เขาก็คืองงว่าถ้าไปอยู่ข้างนอกเป็นอีกแบบ ทำไมมันถึงแตกต่างเราเลยบอกว่าก็นี่บ้านแล้วก็เรื่องถ่ายรูป คือเขาอาจก็จะน่ารักเขาจะตั้งใจถ่ายรูปเป็นสิบสิบไม่บ่นก็เลยคิดว่าเขาอาจใจเย็นนะ เขาอยู่กับเราได้ แล้วระหว่างทางมันรู้สึกว่าจะต้องปรับตัวไหม นิก ก็มีบ้างครับ เขาก็จะบอกว่า stay healthy stay fit นิดนึงภาพจะได้ออกมาดี วุ้นเส้น วุ้นไม่ได้บังคับนะ ก็บอกว่าเธออยากอ้วนก็อ้วนได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ชอบตัวเองในเวอร์ชั่นนี้อย่างอื่นมันไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าไม่ healthy ร่างกายสุดเกินก็มีปัญหาก็เลยใช้ชีวิตให้มันมีคุณภาพที่ดีๆดีกว่า ตั้งแต่คบจนมาเป็นสามีภรรยากันเป็นยังไงบ้าง นิก รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจแรกๆเป็นยังไงตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นไม่มีวันเปลี่ยน สม่ำเสมอเอาใจใส่ทุกวันนี้ยังเอาใจใส่อยู่ บางทีอาจจะยังไม่ชินกับคนเยอะเขาก็จะมาถามเราตลอดว่าไหวไหมที่มาเจอกับพี่ๆนักข่าวเขาก็จะถามดูแลเราตลอด วุ้นเส้น อย่างที่วุ้นบอกว่าเวลาเราอยู่ข้างนอกเวลาที่เราเจออะไรหนักๆ เวลามาเจอเขาก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันเบาลง ก็เลยคิดว่าเขาเป็นความสุขของเราจริงๆ พอเราได้คบกันได้ผ่านเรื่องราวทั้งเรื่องดีเรื่องทุกข์เรื่องที่ทำให้เราหมดแรง พออยู่กับเขาอะมันก็เหมือนว่ามี energy มีพลังอีกครั้ง มันก็เลยรู้สึกว่าเลือกคนไม่ผิด ในเวลาที่เราต้องการเวลาเราอ่อนแอ วางแผนจะมีทายาทไหม วุ้นเส้น เรื่องลูกตอนที่เราคุยกันว่าเราจะมีไหมทำได้ไหมอายุเท่านี้วุ้นก็ไม่สัญญาว่าเราจะทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือรู้สึกวันนี้นิกเขาอยากมีเราก็อยากให้เขามีในตรงนี้ แต่ว่าก็อย่าคาดหวังเพราะว่าอายุเราไม่ได้น้อยๆการแต่งงานไม่ได้เป็นหลักว่าเราแต่งงานเพื่อมีลูก แต่ถ้ามีก็คือมาเติมเต็มครอบครัว นิก ผมคิดว่าวุ้นน่าจะเป็นแม่ที่ดี ผมก็อยากจะสร้างครอบครัวกับเขา ก็อยากมีครอบครัวกับเขา กี่คน คิดไว้คือหนึ่ง วุ้นเส้น วุ้นก็เลยบอกว่าหนึ่งก็น่าจะไหว สำหรับครอบครัวเล็กๆอย่างเรา เราดูความเป็นจริงด้วยว่าถ้ามีอีกคนเราอาจจะแก่เกินไปกว่าลูกจะโต เตรียมตัวยังไงที่จะเป็นทั้งแม่บ้าน และออกไปทำงานข้างนอก วุ้นเส้น คือยากมากๆที่เป็น working women แล้วก็มาเป็นแม่บ้าน คือเราอยู่ด้วยกันแบบไม่มีแม่บ้าน ทำเองหมดเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วก็ชอบความเป็นส่วนตัวที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ช่วยกันทำงาน ก็เลยคิดว่าบางทีเราไม่ได้เป็นแม่บ้านตลอด อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง หรือว่าบางทีนิกเขาก็ support ตรงนี้ ช่วยดูแลช่วยทำอาหารก็เลยรู้สึกสบายตอนแรกกังวลที่ทั้งข้างนอกทั้งในบ้าน เพราะตอนโควิดอะเราไม่มีงานข้างนอก เขาก็เห็นมุมแม่บ้านร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดเราต้องออกไปข้างนอกด้วย อาจจะมีเวลาอยู่ที่บ้านน้อยกว่าเดิม แต่ตอนนี้ balance ได้รู้สึกว่าเขาก็ช่วยด้วยเราก็คุยกันรู้เรื่อง แล้วนิกชอบแบบไหนมากกว่ากัน นิกก็ชอบหมดเลย ถ้าเป็นเดี่ยวๆก็คืออาจจะไม่ใช่วุ้น เพราะว่าชอบทุกอย่างก็เป็นวุ้นหมดเลย ยากไหมที่กว่าจะชนะใจวุ้น นิกก็ค่อยๆเหมือนจูนกันเรื่อยๆ ก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่เร็วไปหรือเขาช้าไปก็ค่อยๆเดินไปด้วยกัน เขาก็พยายามดูเราเหมือนเราว่าโอเคไหมก็ค่อยๆดูกันไปก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยเครียดมากตอนที่จีบกัน วุ้นเส้น เพราะมันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วค่ะ มันคือโควิดค่ะ ไปไหนไม่ได้ก็จริงนะ ถ้าไม่มีช่วงจังหวะนั้นก็อาจจะไม่ลงเอยกัน ไม่ได้เรียนรู้กันจริงๆ ในเวลานั้นอาจจะทำให้เราต่างคนต่างไปนู่นไปนี่ไปเจออะไรมากมาย แต่ว่าพอมีโอกาสตรงนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้จักตัวตนกันดีขึ้น เพราะว่าเรียนรู้กันสองคนในเวลาตรงนั้น ถ้ามีทายาทจริงๆวางแผนงานยังไง วุ้นเส้น เราก็คุยกับ partner ทำธุรกิจเหมือนกัน เพราะว่าที่ทำงานมาตั้งแต่ สิบแปดถึงสี่สิบ กว่าแล้วทั้งในวงการแล้วก็ธุรกิจของตัวเอง มันก็ยังไม่ได้มีช่วงเวลาที่เราอยู่เฉยๆนั่งเฉยๆเราก็อยากจะมีสักช่วงจังหวะที่เราอาจจะอาจจะท้องหรือพักกับครอบครัว ก็คุยกันว่าทำเท่าที่ไหวเขาก็ต้องทำงานในส่วนของเขา เราก็จะทำให้เราทำในส่วนของเรา ก็จะให้เขารู้ว่าเราอาจจะทำงานน้อยลง เราก็จะเน้นความออกความคิดเห็น เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดทั้งสองอย่าง หลายคนแซวว่าเราลัดคิว วุ้นเส้น เพื่อนก็บอกว่าอยากมีเวลาอย่างนี้ บางคนรุ่นน้องยังไม่ถึง สามสิบ บอกท้อหนูอายุ สามสิบ แล้วยังไม่มีแฟนพี่บอกใจเย็นๆบอกล่าสุดพี่ก็เกือบ สี่สิบ คือมันไม่มีอะไรสายเกินไปก็อยากให้กำลังใจทุกคนทุกคนนะมีคนที่รออยู่อยู่แล้ว ไม่ต้องเครียดว่าจะต้องเจอเพราะว่าชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็หวังว่าจะเจอความรักที่ดีเหมือนที่วุ้นเจอ